สวัสดีค่ะ เจทูทอยนะคะ เจทูทอยมีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นบ้านซิลวาเนียนหลังใหญ่จุใจ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เซตนี้จะเป็นเซตห้องนั่งเล่นนะคะ จะได้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็น้องหมีสองตัวนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ บ้านหลังใหญ่จุใจถูกใจน้องๆแน่นอน หลังที่สองจะเป็นหลังสีชมพูนะคะ ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท หลังนี้จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นบ้านหลังใหญ่สามชั้นเลยค่ะ สีชมพูสวยงามมากค่ะ หลังที่สามจะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นตุ๊กตาน้องกระต่ายสองตัวพร้อมเฟอร์นิเจอร์บ้านหลังใหญ่สามชั้นนะคะ เซตนี้นะคะ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อมาจะเป็นบ้านซิลวาเนียนหนึ่งชั้นนะคะ ได้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็น้องตุ๊กตาสามตัวนะคะ เป็นพ่อแม่ลูกค่ะ ราคาเพียง ห้าร้อย บาทเองค่ะเซตนี้ สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่มีบ้านซิลวาเนียนแล้ว แต่ว่ายังไม่ถูกใจกับเฟอร์นิเจอร์ที่ซิลวาเนียนให้มานะคะ เจทูทอยของเราก็มีอุปกรณ์เสริมเติมแต่งให้น้องๆหนูๆได้เสริมสร้างพัฒนาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือจะเป็นห้องแต่งตัวร้านขายของ เจทูทอยของเราก็มีหมดเลยนะคะ ร้านของเรายังมีกระเป๋าสุดจึ้งที่พกพาสะดวกไปง่าย สบายประหยัดพื้นที่ แถมยังน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมแวะมาเจทูทอยมาพาน้องกระต่ายไปอยู่ด้วยนะคะ